And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ฮะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ
ตื่นแล้วล่ะคะคุณหนู ถ้าตื่นแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะคะ คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง แล้วก็คุณชายรออยู่ค่ะ
เอ่อ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้าใจก็ตามเถอะนะ
เอาละค่ะ คุณหนูสวยมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณหนูไปส่งหาคุณชายนะคะ
โอ้โห บ้านพักตากอากาศ นี่น่าจะราคาแพงน่าดูเลยนะเนี่ย
คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง คุณชาย ดิฉันพาคุณหนูมาส่งแล้วค่ะ งั้นดิฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เออ
มานั่งก่อนสิจ้าหนูฟ้าใส
ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิง
แหม เรียกซะเป็นทางการเชียวนะจ๊ะ
เออ นี่คุณ ฉันมีอะไรอยากจะถามอะ คือว่านอกจากใจดำแล้ว คุณยังจะให้บ้านเป็นสีดำอีกเหรอ คือว่านะ มันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ ถึงแม้มันจะเป็นแนวโมเดิร์นก็เถอะ
นี่คุณกำลังพูดถึง
เออ ฉันก็หมายถึงนอกจากใจคุณจะดำแล้ว คุณยังชอบสีดำอีกเหรอเนี่ย
โถลูกแม่ เจอคนปะพยศซะแล้วล่ะเนี่ย เอาเอาคนนี้แม่ชอบ แม่ชอบ
แม่ครับ เงียบสิ เดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอกว่าแม่ชอบแกล้งผมอะ
เอาเอาเอาแม่ชอบคนนี้นะ ถึงจะเป็นลูกหนี้เราก็เถอะ แต่ป่าพยศลูกของเราได้ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณ
เออ <laughs> เฮ้ย กินข้าวกับแม่นายนี่สนุกจังเลยนะ <laughs> ไม่เครียดอย่างที่คิดเอาไว้แฮะ
เอ้า ก็แม่น่ะถูกใจเธอน่ะสิ รู้ไหมตั้งแต่ที่ฉันพาแฟนหลายต่อหลายคนไปเจอแม่ ก็ไม่เห็นถูกใจเท่าเธอเลยนะ
เฮ้ย เห็นสีบ้านนายแล้วฉันสงสารชะมัดเลย อยากจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีอื่นจริงๆ
เธออยากเปลี่ยนเธอก็เปลี่ยนสิ ฉันอนุญาตนะ แต่อย่าเปลี่ยนให้มันเป็นสีชมพูทั้งหลังก็พอแล้ว
ฮะจริงเหรอ เปลี่ยนได้งั้นเหรอ แหม <laughs> ฉันคงไม่เปลี่ยนให้มันเป็นสีชมพูทั้งหลังหรอกเย่ฉันก็แค่อยากทำให้มันดูสบายตาขึ้นเท่านั้นเอง
เอาละจ้ะแม่รู้ว่ามันกระทันหันเกินไป แต่ก็ขอบคุณลูกมากๆนะจ๊ะ ที่แต่งงานเพื่อพวกเราน่ะ
ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะ
ในที่สุดก็มีคนมาปราบพยศลูกชายฉันสักที ฉันละปลื้มใจปลื้มใจ
ขอบคุณมากนะลูกฟ้าใสที่ทำเพื่อพวกเราขนาดเนี้ย แม่น่ะยินดีกับลูกด้วยจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อคุณแม่ บุญคุณคราวนี้หนูต้องตอบแทนคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว รักนะคะทั้งสองคน
ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะที่ยอมแต่งงานน่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกของแม่ดื้อเมื่อไหร่ ก็จัดการได้เลยนะจ๊ะ
เอาล่ะ ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะลูก
ไม่อยากจะเชื่อเลย แค่เล่นโทรศัพท์ยังมองไม่เห็นเลย บ้านนี้มันจะมืดไปไหนล่ะเนี่ย เอ้ยตอนกลางคืนมันก็มืดอยู่แล้ว ยังจะทาสีดำให้มันมืดอีก
นี่เธอกำลังนินทาอะไรบ้านฉันอยู่เนี่ยฮะ พูดเนี่ย เธอฟังไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ฟังใช่ไหม ก็ได้ เอาโทรศัพท์ของเธอมาเลย
อ้าว เฮ้ย นี่ เอาโทรศัพท์ของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นายเจ้านี่ใจร้าย
<laughs> อยากได้ก็เข้ามาเอาเองสิแบร่แบร่แบร่
เฮ้ย นายเนี่ยนะ นอกจากเป็นเจ้าหนี้โหดๆแล้ว นายยังเป็นคนติงตองอีกเหรอ เฮ้ย
ฉันไม่ได้ติงตองสักหน่อยนึงนะ รู้เปล่าฮะ
เด้ใครจะไปสนใจกันหรอ <laughs> เธอนี่มันเป็นยายตัวร้ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกนะเนี่ยฮะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหวันนี้นะคะไม่ได้มา 13 นาฬิกาตรงนะคะ ก็เพราะว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุเกี่ยวกับตัวของ <laughs> ที่เขาเรียกว่าอะไรวิดีโอที่เราอัดเอาไว้นะคะแล้วก็เผลอไปลบมันนะคะ <laughs> โอเคก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่มานั่งพากย์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ my god โอเคก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ เข้าสู่ครอบครัว Friend Forever อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เคยดูเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถย้อนดูตอนเก่าๆได้ที่ playlist ของช่องเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆถ้าพูดยาวแบบนี้มีหวังเรทเป็น 14 แน่ <laughs>